แต่ไม่แน่นะเธอก็น่าทางมาก แบบประชุมที่หนึ่งพักที่หนึ่ง ได้
แฟนตาซี นะครับกลุ่มที่ไปดูแล้วก็ไปทานข้าวที่แฟนตาซีขึ้นรถบัสนะครับ จะมีรถบัสส่วนท่านที่นะครับไม่ได้ดูแฟนตาซีนะครับ แล้วก็ขออนุญาตท่านใดสะดวกจดเบอร์ผู้ประสานงานนะครับ เบอร์พิทัศน์นะครับ 089 นะครับ นะครับ เราพักที่ Tropical ทั้ง2คืนเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็นะครับท่านใครจะไปที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนกะตะหาดกะตะ เอา9 โมงพร้อมกันที่ล็อบบี้เลย ทั้งสองคณะ
ผู้ช่วยททภูเก็ต มาเถอะ
ได้มาก็ได้มาฟรี
ใส่แว่นตากล้องได้ไหมเนี่ย ฮะ ไม่เป็นไรหรอก จะถ่าย มีไฟขึ้นไหม ไฟขึ้นไหม เราไปไว้ไหน
รับมอบหมายมานะครับ แล้วก็มาเรียนให้ทุกท่านทราบว่าวันนี้เรามีกำหนดการอะไรบ้าง ในการที่จะอันนี้เราก็ดูบรรยากาศ
มี แพ็กเกจพิเศษนะครับ ราคาเรียกว่าพิเศษจริง ๆ นะครับ มาสนำเสนอนะครับให้กับชาวภูเก็ตนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านที่มาร่วมงาน เพียงท่านมีเก้าอี้เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องนำเก้าอี้มาจากบ้านนะครับ ท่านมีเก้าอี้อยู่ที่นี่นะครับ ท่านจะได้หนึ่งตุ๊กตาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจนะครับมานั่งก่อนเลยครับมารับของรางวัลท่านใดอยาก ได้ตุ๊กตานะครับมานั่งเลยนะครับ Please take a seat, we have a special souvenir นะครับผีตาโขนนี่ก็เป็น วัฒนธรรมนะครับอย่างหนึ่งที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ก็ปีนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ช่วงที่เป็นช่วงที่อากาศดีมากๆเลยนะครับ วันนี้เรามี สินค้านะครับรวมทั้งแหล่งไม่ซ้ำแล้วก็ไม่เหมือนกับที่ มาเลือกที่นั่งไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมีของชำร่วยแจกให้นะครับสำหรับทุกท่านที่มีที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
สวยงามครับการแสดงชุดเมื่อกี้นะครับชื่อว่าคล้องปากเมงนะครับเหนือมีเอกลักษณ์หลากหลายแตกต่างกันไปนะครับแต่มีหนึ่งสิ่งนะครับคือว่าอีสาน ครับ อยู่อีสานนะครับ คนอีสานนะฮะก็อย่างที่เราเจ้าฮะแม่ครับ นี่ไหนครับ ทำอะไรครับ หนองคายเหรอครับอ้าวให้บ้านเดียวกัน เดี๋ยววันนี้นะฮะก่อนที่จะชมการแสดงชุดต่อไปเดี๋ยวจะให้รู้จักเครื่องดนตรีอีสานนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอีสานมากๆนะครับนั่นคือแคนนะครับประจำตัวว่าสองมือกำเต้าเอวเด้าปากกู เสียงแคนนี้ก็จะเป็น คล้ายๆ โอ้อย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแคนนะครับแต่ละท่านอาจจะดูแล้ว
เลยนะครับ ไปขายทั้งซื้อนะครับ ถือว่าได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับมีทอแสงทัวร์ว่างนะครับไทยแลนด์ทำไม่ได้นะครับ แล้วท่านผู้ประกอบการท่านใดที่อยู่นะครับ มานำเสนอตัวเองนะครับ มาฟังดูว่าบริษัทของเราที่เราอุตส่าห์หามาได้ไหมนะครับ สร้างความร่ำรวยนะครับ วันนี้นะครับจังหวัดเลยนะครับโอ้โหคึกคักมากทีเดียวสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ที่อุตส่าห์คัดเลือกกันเข้ามานะครับ ครับโอ้นะครับเป็นโรงแรมที่สวยมากนะครับรับรองเลยนะ Holiday Villa อันนี้ก็คือสถานที่ที่มาคุยกันมีภูเรือบุษบาอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ในข้างหลังโรงแรมเนี่ยเป็นเหมืองเก่าแล้วก็ ค่าที่พักก็ไม่อันนี้อยู่กลางเมืองนะครับ มีภูผารีสอร์ทที่สวยงามนะครับมีรูปปั้นผีที่เชียงคานนะครับอย่าไปบอกเขาว่าคุณเป็นปลายสองหรือเปล่าเขาไม่ใช่เรียกว่าหยกในหินเป็นอัญมณีในหินที่ดูในเน็ตท่านเปิดดูในเน็ตเนี่ยท่านจะเห็นเลยนะครับว่ามีความเรียกว่ามีรังเย็นรีสอร์ทนะครับตอนนี้กำลังเข้าช่วงสู่ฤดู นะครับพากันไปชมนะครับ ในวันนี้ก็มีรีสอร์ทเยอะแยะนะครับนำทีมโดยวังทองการท่องเที่ยวนะครับมีถ้ำเอราวัณนะครับมีวัดนะครับแล้วก็มานั่งพูดคุยกับณัฐพงศ์รีสอร์ทแล้วค่าตั๋วเครื่องบินก็บอกว่าขอบอกว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับการไปเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับหรือแม้แต่ไปขายชาวต่างประเทศที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนอนเชียงคานก็แหลมนะครับโอ้โหมันดีไปหมดเลยปีเนี่ยนะครับ แต่ได้ข่าวว่าจะทำกระเช้าภูกันในสวน ลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาเที่ยวที่ภูเก็ตเนี่ยแหละครับและถ้า
ไทย ได้ชื่อว่าเป็นที่ราบสูงสิ่งสร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญาธานีหนองบัวลำพูต่างมีสิ่งยึดถือเป็นจารีตคันลอง นามฮีต12คอง14อันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ จากรุ่นสู่รุ่น นามว่าอุดรธานี กลุ่มฐาน ได้จัดให้มีการฉลองตรุษ เป็นภาคภูมิ เช่นแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ที่ได้รับ
เป็นโอนกลาง แห่งดวงใจคันลอง ชาว
ทะเลที่สวยงามนะคะ ถ้าท่านยังไม่เห็นนะคะ ก็เยื้องออกไปทางนี้ท่านก็จะเห็นชายหาดที่สวยงามอยู่ใกล้ท่านนิดเดียวเองนะคะ
ผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยว ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับพร้อมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้กับผมนายกอบเกียรติกาญจนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้รับมอบหมายจากท่าน วิรัต ลิ้มสุวัฒน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้ นำคณะกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ที่1นะครับซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเลย หนองบัวลำพูหนองคายและอุดรธานีนะครับมาส่งเสริม มาจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับที่พื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะกลุ่มอันดามันนะครับก็ ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่ายุทธศาสตร์ การพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับกำหนดไว้ว่าเป็นประตูการค้าและ การท่องเที่ยวลุ่มน้ำโขงนะครับเพราะฉะนั้น การยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดกลุ่มจังหวัดนะครับในพื้นที่นะครับเราก็จะเน้นตามศักยภาพของจังหวัดนะครับผมก็อยากเรียนนะครับว่า กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเราไม่มี sun เราไม่มี sand เราไม่มี sea นะครับ คือไม่มีดวงพระอาทิตย์ที่สดใสเราไม่มีทะเลทรายที่สวยงาม แล้วก็ เราไม่มี หาดทรายเราไม่มีทะเลที่สวยงามเหมือนกับกลุ่มอันดามันนะครับแต่ว่ากลุ่มจังหวัดของเรานะครับ เรามี 3M นะครับ 3M ไม่ใช่ ฟิล์มกรองแสงนะครับท่านครับ M แรกของเรานะครับก็คือเรามี Mountain นะครับเรามีภูเขาเช่นเดียวกับพวกท่านนะครับแต่ภูเขาของเราเนี่ยเป็นเทือกเขาภูพานนะครับเป็นเทือกเขาที่สวยงามมากนะครับเราจะเห็นว่าจังหวัดเลยเรามีภูกระดึงนะครับเรามีกุ้ยหลินนะครับเรามี กุ้ยหลินที่แห่งประเทศไทยนะครับที่อำเภอหนองหินจังหวัด
ครับ
เลยนะครับ
ครับผม ครับ นะครับก็จะเป็นการมอบจังหวัดให้ท่านช่วยดูแลนะครับแล้วก็ขอให้ท่านช่วยกรุณานะครับติดนะครับ ความผูกพันนะครับอันนี้นะครับ ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า นะครับบัดนี้นะครับ4จังหวัดเล็กๆของเรานะครับก็มาอยู่ในหัวใจของท่านแล้วนะครับก็ขอให้ท่านช่วยล้อสุวรรณนะครับ นะครับและขอเรียนเชิญคุณวรรณประภาสุขสมบูรณ์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะครับ รับมอบของที่ระลึกนะครับแล้วก็รับมอบของที่ระลึกแทน ครับผมแล้วก็ ขอมอบคืน
แข็งแรงอย่างสายลมดังทุกวันไม่มีใครแทนอ้ายไว้ความฮักกู จังดวงใจ ลำคงมอข้าน้อยรอคน ไทยลำโขง จะพัดเลยลงด้วย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ่านรายชื่อแล้วนะครับท่านหยิบครบ10รางวัลในทีเดียวเลยครับ
นามบัตรตอนนี้ค่อนข้างจะตัวเล็กครับ นะครับ ท่านต่อไปครับคุณสวัสดิชัยนะครับมานะบรรยงครับผม ขอเรียนเชิญครับท่านต่อมาครับคุณธรรมศักดิ์ครับสุขแก้วครับผม จากกะตะพูไซรีสอร์ทครับ ตามด้วยท่านกมลการครับกิจควรครับผมจาก ครับคุณบุณิกาครับสุขสิริธาดาครับผมขอเรียนเชิญมาครับคุณสุภาพันธ์หินสูงเนินครับ
นะครับแล้วก็ยังคงมีอีกนะครับในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านรางวัลนะครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณธินกรทองเภาขึ้นมาจับรางวัลหนึ่งรางวัลนะครับ ครับเชิญครับ ต่อไปนะครับผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับท่านเจ้าของรถขอฐานนอนเนนะครับ1535นะครับช่วยกรุณาไปเลื่อนรถออก ครับฮัลโหลครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นฟ้อนนะครับขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมาร่วมรำวงนะครับร่วมกันนะครับ
เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมสนุก ในรูปแบบของรำวงสารวัน ฝั่งซ้ายของน้ำโขง บ้านพี่เมืองน้อง แขกขับร้องแบบ เมืองสารวันสวรรณเขตฝั่งลาวนะครับ สุดนะครับผู้ร้องสารยังไงท่านที่รำวงต้องทำตามนะครับเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงฟ้อนสารวันเอ๋ย โอ้ เสียวเพลง ลาลงสารวันลาลง
เดี๋ยวนะฮะ
ไม่ได้เจอกันนานนะ ไม่ได้เจอกันนานมาก
เป็นเจตนาหรือเปล่าไม่เอา 27 แล้ววันที่2ภูเก็ต
ที่สองนี่กำลังหาตัวแทนอยู่กำลังจัดอยู่ว่าจะ จัดใครไปสามเราบ้านเราอย่างเดียวเราต้องไปเยี่ยมกัน